เช้าวันสดใสพร้อมกับไอน้ำนะครับบนกระจก เย็นมาก เจเปิดแอร์หนาวมากเมื่อคืนนะครับ สวัสดีครับ ก็เจนะครับ วันนี้ vlog เจจะพาทุกคนไปเรียนด้วยกันกับเจนะครับ ก็ ตอนนี้เพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะครับ ก็ สายแล้วนะทุกคน เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนไปเรียนกับเจนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ทุกคนเห็นเจใส่ชุดนักเรียนนะครับ ก็ โอเค ขอให้ทุกคนสนุกกับ vlog วันนี้นะครับ ไปเรียนแล้วนะครับ เรียนแล้วนะครับ ก่อนไปเรียนก็เจก็จะมาหาเจ้าตัวน้อยก่อนออกไปเรียนนะฮะ เขาก็จะอ้อนอย่างนี้ เดี๋ยวกลับบ้านเจอกันนะครับ <laughs> บ๊ายบาย ตอนนี้เจก็เรียนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะข้ามถนนไปที่รถแล้วนะครับ กลับบ้านแล้ว วันนี้ก็ ภารกิจเสร็จสิ้นก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับทุกคน บ๊ายบาย คือตอนนี้แบบหิวข้าวมากแล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรทุกคน คิดว่าคงไป กินที่บ้านเลยครับ แล้วก็ นั่นแหละ ประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวว่าจะกลับไปนอนด้วยครับ ไม่ไหวง่วง ก็ประมาณนี้ครับ ฝนจะตกอีกแล้วอ่ะทุกคนฝนตกบ่อยมากช่วงนี้ ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับ ตอนนี้เจก็ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวคิดว่า คงขอนอนพักอีกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นมีซ้อมแล้วก็ โอเคครับ เดี๋ยว ขอนอนก่อนไม่ไหวแล้วง่วงมากนะครับ โอเคครับทุกคนก็ ตอนนี้ผมก็ตื่นแล้วนะครับ แล้วก็ เสียงงัวเงียมากนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบล็อกที่ เจพาให้พี่ทุกคนไปโรงเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ได้แชร์ว่าโรงเรียนเป็นแบบไหนอะไรยังไง แล้วก็ ต้องบอกว่าตอนนี้เจอยู่ม.6 แล้วนะครับ เทอม2 ก็ ใกล้ที่จะ เรียนจบแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเข้า มหาลัย ก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามันไวเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นเรายังบ่นตอนแบบเจอยู่ม.2 ม.3ยังบ่นว่าเมื่อไหร่จะได้แบบอยู่ม.6 เมื่อไหร่จะได้แบบเป็นรุ่นพี่ใหญ่ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบ เราได้มาอยู่จริงๆ มันก็แอบ หวั่นๆเหมือนกัน เพราะว่า มันเป็นปีสุดท้ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ หลายๆอย่างมันก็จะอาจจะไม่ได้ เจอเหมือนเดิมอีกแล้ว อย่างเช่นอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนๆครบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะไม่ได้แบบ ดื้อได้เท่ากับตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ แอบใจหายครับ แต่ว่าก็ มันจะเป็นอีกช่วงชีวิตหนึ่งแหละที่แบบ เรากำลังจะโตขึ้น แล้วก็กำลังจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ มีหน้าที่หลายอย่างที่เราต้องทำด้วยแหละเนาะ ก็ สำหรับใครที่อยู่ม.ปลายก็ขอให้ใช้ชีวิตม.ปลายให้คุ้มนะครับ แล้วก็ใช้อย่างมีความสุขนะครับ ก็ช่วงนี้มันมี ไม่รู้ว่าทุกคนน่าจะเป็นช่วงเดียวกันหมดแหละ เขาเรียกว่าช่วงกีฬาสีใช่ไหมครับ ก็เจก็แข่งกีฬามาได้ 3 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญทองแล้วก็เหรียญเงิน 2 เหรียญนะครับ ปีนี้ไม่ได้เน้นแข่งกีฬาเน้นดูแลน้องๆนะครับ เน้นเชียร์น้องๆนะครับ ก็ โหวกเวกโวยวายเลยทีเดียวนะครับ ให้กำลังใจน้องๆแข่งก็สนุกดีครับ เป็นปีสุดท้ายที่สนุกดีนะครับ ก็ ทุกคนเป็นไงบ้างครับ enjoy กับกีฬาสีไหมครับ ก็น่าจะสนุกแหละ แล้วก็เป็นเคี้ยวเป็นคงเป็นกิจกรรมที่หลายคนรอคอยนะครับ เพราะว่าปีหนึ่งมันก็มีครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ สนุกมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจจะต้อง ไปซ้อมต่อนะครับ ก็อีกสัก ชั่วโมงนึงก็ต้องออกจากบ้านแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันใน vlog หน้า มีอะไรเยอะแยะแน่นอน แล้วก็สนุกแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ใน vlog นี้ก็ hope you enjoy นะครับ ก็ขอบคุณครับไว้เจอกันใน vlog หน้านะครับ อุ้ยไฟกระพริบด้วย